สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วใน Tekken Profile ผมเต้ EndlessChannel เองนะครับ ท่านผู้ชม ตัวละครนี้จะว่าชนะโหวตมาก็ไม่ถูกนะครับ คะแนนเท่ากับหวังจินเลยครับ แต่ขอทำตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคนที่โหวตหวังไม่ต้องห่วงนะครับ ผมจะทำโปรไฟล์ของหวังทันทีต่อจากคลิปนี้เลยครับผม เพื่อไม่เสียเวลาไปทำความรู้จักเจ๊สวยพันปีคนนี้กันเลยครับ ชื่อจริง nina williams สไตล์การต่อสู้ ศิลปะการลอบสังหารผสมกับไอคิโด สัญชาติไอร์แลนด์ อายุ ยี่สิบ ปีตอนเข้าร่วม tekken ครั้งที่ หนึ่ง อายุ ยี่สิบสอง ปีตอนเข้าร่วม tekken ครั้งที่ สอง อายุ สี่สิบเอ็ด ปีตอนเข้าร่วม tekken ครั้งที่ สาม วงเล็บอายุ ยี่สิบสอง ปีตามกายภาพ และอายุ สี่สิบสาม ปีตอนเข้าร่วม tekken ครั้งที่ สี่ ห้า และ หก วงเล็บอายุ ยี่สิบสี่ ปีตามกายภาพ นีน่าเป็นพี่สาวแท้ๆของ anna williams นะครับ และยังเป็นแม่แท้ๆของสตีฟฟ็อกอีกด้วย แต่ไม่ต้องสงสัยกันว่าเธอไปท้องตอนไหนและท้องกับใคร เพราะสตีฟฟ็อกเป็นเด็กหลอดแก้วครับ ยีนของนีน่าถูกนำมาปฏิสนธิหลายปีก่อนที่เธอจะเข้าสู่เครื่องแช่แข็งครับผม ส่วนยีนฝั่งพ่อสตีฟนี่ไม่ได้กล่าวเอาไว้ก็ช่างมันละกัน เนื้อเรื่องของนีน่าใน tekken ครั้งที่หนึ่งนะครับ พ่อของนีน่าเป็นอดีตนักฆ่าที่หลบหนีออกมาจากไอร์แลนด์ เขาได้พบและแต่งงานกับแม่ของนีน่าที่เป็นแชมป์ไอคิโดระดับโลก จนมีนีน่าในที่สุด นีน่าได้รับการฝึกศิลปะการลอบสังหารจากพ่อและไอคิโดจากแม่ จนพัฒนากลายเป็นสไตล์การต่อสู้เฉพาะตัวของเธอ เมื่อย่างเข้าสู่วัยรุ่น นีน่าถูกลักพาตัวไปโดยกองกำลังใต้ดิน พวกนั้นกล่อมให้เธอเชื่อว่าเฮฮาชิมิชิมะเป็นคนคลั่งสงคราม และต้องการนำโลกเข้าสู่ความโกลาหล นีน่าเชื่อและรับงานลอบสังหารเฮฮาชิมาในที่สุด เมื่อ tekken ครั้งแรกเริ่มขึ้น นีน่าเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์เพื่อหวังจะดับลมหายใจของเฮฮาชิ ตอนจบของนีน่าในภาคหนึ่งนะครับ แอนนาเข้ามาในห้องพร้อมทั้งโวยวายนีน่าเรื่องที่รองเท้าส้นสูงของเธอหายไป นีน่าทำหน้างงก่อนที่แอนนาจะเข้ามาตะคอกนีน่าทำให้เธอไม่พอใจจนตบหน้าน้องสาวของเธอ แอนนาเสียใจจนร้องไห้ เมื่อหันหลังให้น้องสาวตัวเอง นีน่าชูรองเท้าที่เธอเอามาจากแอนนาด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์เนื้อเรื่องในภาคสองนะครับ นีน่าเข้าร่วม tekken ครั้งที่สองเพราะเธอถูกจ้างวานให้ลอบสังหารคาซุยะมิชิมะผู้นำคนใหม่ของไซบัสึนอกจากนี้ระหว่างทัวร์นาเมนต์เธอยังได้ปะทะกับแอนนาน้องสาวของเธออีกด้วย ตอนจบในภาคสองนะครับ นีน่าเอาช่อดอกไม้มาวางไว้ที่หน้าป้ายหลุมศพของพ่อเธอ ครู่ต่อมาเธอรู้สึกว่ามีใครบางคนอยู่ข้างหลัง นีน่าดึงปืนพกออกมาก่อนจะหันหลังไป และพบแอนนาที่เอาช่อดอกไม้มาเยี่ยมหลุมศพพ่อเช่นกัน แอนนาส่ายหัวเป็นเชิงว่าไม่อยากทะเลาะกันต่อหน้าหลุมศพของพ่อตัวเอง นีน่าเลยเดินจากมาเงียบๆก่อนจะเผยยิ้มออกมา ต่อกันที่เนื้อเรื่องภาคสามนะครับ ในช่วงการแข่งขัน tekken ครั้งที่สอง นีน่าได้รับภารกิจให้ลอบสังหารคาซึยะ แต่เพราะการขัดขวางของแอนนาที่ต้องการพานีน่ากลับบ้านทำให้นีน่าลอบสังหารคาซึยะไม่สำเร็จ หลังจากนั้นสองพี่น้องตระกูลวิลเลียมถูกจับโดยกองกำลังของคาซึยะ และถูกใช้เป็นหนูทดลองในโครงการเครื่องแช่แข็งมนุษย์ สิบห้า ปีต่อมากองกำลัง tekken ของเฮฮาชิ ได้ปลุกอสูรโบราณขึ้นมาจากการหลับใหล ผลกระทบจากการตื่นขึ้นของอสูรได้ปลุกนีน่าขึ้นจากการถูกแช่แข็งด้วย นีน่าถูกควบคุมโดยอสูรโดยเป้าหมายของเธอในการเข้าร่วม tekken ครั้งที่ สาม คือการลอบสังหาร jin kazama แต่ภายหลังจินได้ช่วยชีวิตนีน่าเอาไว้ ตอนจบของนีน่าในภาค สาม นะครับ นีน่าถูกนำตัวเข้าเครื่องฟื้นฟูความทรงจำโดยแอนนาและด็อกเตอร์บอสโคโนวิชแต่การเยียวยาไม่เป็นผลสำเร็จ หลังจากนั้นแอนนาได้พานีน่ามาที่หลุมศพของพ่อพวกเธอ นีน่าเหมือนจะจำบางอย่างได้ทำให้แอนนาเข้ามาดูอาการนีน่าด้วยความเป็นห่วง ก่อนจะถูกนีน่าตบเข้าไปเต็มมือ แอนนาล้มลงไปกับพื้นในขณะที่นีน่าแสดงอารมณ์ฉุนเฉียวของเธอออกมาและเดินจากไป แอนนาเผยยิ้มหลังจากนั้น เพราะนั่นคือสัญญาณที่ดีว่าความทรงจำของพี่สาวของเธอเริ่มกลับมาแล้ว ต่อกันที่เนื้อเรื่องภาค สี่ ในระหว่างการเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์ครั้งที่ สาม นีน่าต้องทุกข์ทรมานจากโรคความจำเสื่อมของเธอ ซึ่งเป็นผลกระทบจากการถูกแช่แข็ง หลังจาก tekken ครั้งที่ สาม จบลง นีน่าหลบซ่อนตัวเองจากการออกค้นหาของกลุ่มไซบัสึนีน่าใช้เวลาส่วนใหญ่ของเธอในฐานะนักฆ่ารับจ้าง เพราะปัจจุบันเธอก็ยังไม่สามารถฟื้นความทรงจำในอดีตของเธอได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอนนาหรือครอบครัวของเธอ นีน่าใช้ชีวิตตามลำพังอยู่กับตัวเองเป็นส่วนใหญ่ และแน่นอนว่าการทำกำไรจากงานลอบสังหาร เป็นสิ่งเดียวที่ดูจับต้องได้มากกว่าความทรงจำในอดีตของเธอ วันหนึ่งนีน่าถูกจ้างวานโดยพวกมาเฟีย ให้ลอบสังหารแชมป์โลกมวยสากลคนปัจจุบันที่ชื่อสตีฟฟ็อกหลังจากรวบรวมข้อมูลได้เพียงเล็กน้อย นีน่าพบว่าสตีฟมีเป้าหมายในการเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์ tekken ครั้งที่ สี่ นั่นทำให้นีน่าตัดสินใจแทรกซึมเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์เพื่อทำงานของเธอให้สำเร็จ ตอนจบของนีน่าในภาค สี่ นะครับ นีน่าได้มาดักรอสังหารสตีฟที่อาคารฝั่งตรงข้าม ก่อนจะถึงเวลาลอบสังหาร นีน่าได้รับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสตีฟจากคนที่จ้างวานเธอว่าสตีฟเป็นเด็กหลอดแก้วที่เกิดจากการปฏิสนธิเทียม และเป็นลูกของหนึ่งในตัวอย่างทดลองเครื่องแช่แข็ง หรืออีกนัยหนึ่งคือ เขาเป็นลูกชายแท้ๆของนีน่านั่นเอง เมื่อสตีฟเดินทางมาถึงหน้าโรงแรม นีน่าได้เล็งปืนไรเฟิลของเธอไปยังสตีฟ แต่สุดท้ายเธอก็ไม่ได้เหนี่ยวไกตอนนั้นเองที่นักสืบเล่ยวูหลงบุกเข้ามาในห้อง พร้อมบอกนีน่าว่าอย่าขยับ แต่นีน่าใช้ปืนพกยิงสวนไปก่อนจะรีบหนีออกมาทางบันไดหนีไฟ เมื่อวิ่งไปตามถนนนีน่าได้เผชิญหน้ากับสตีฟ เล่ยตามมาทันพร้อมเล็งปืนพกมาที่นีน่า แต่สตีฟช่วยผลักนีน่าไว้ทำให้เธอไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร นีน่ารีบลุกขึ้นและหันมาขอบคุณสตีฟก่อนจะวิ่งหนีไปโดยมีนักสืบเล่ยวิ่งตามไปติดๆ ต่อกันที่เนื้อเรื่องภาค ห้า นะครับ หลังจากที่องค์กรบอกนีน่าว่าสตีฟเป็นลูกชายแท้ๆของเธอ แต่เธอก็ไม่ได้รู้สึกอะไรในเรื่องนี้ นีน่าตัดสินใจตามหาแอนนาเพื่อรื้อฟื้นความทรงจำของตัวเอง แต่เมื่อพบกับแอนนาความทรงจำของนีน่าก็กลับมาอย่างรวดเร็ว รวมถึงเรื่องที่นีน่าไม่ค่อยชอบแอนนาด้วย เพราะนีน่ามีปมในวัยเด็ก เนื่องจากพ่อและแม่ของเธอมักใส่ใจแอนนามากกว่า ในขณะที่นีน่าถูกฝึกให้เป็นนักฆ่าและได้รับเพียงความเฉยชาจากทางบ้าน นีน่าได้เริ่มโจมตีแอนนาทำให้น้องสาวของเธอต้องเปิดฉากตอบโต้ สุดท้ายพี่น้องตระกูลวิลเลียมตัดสินใจว่าจะใช้ทัวร์นาเมนต์ tekken ครั้งที่ ห้า เป็นเวทีตัดสินความบาดหมางของพวกเธอ ตอนจบของนีน่าในภาค ห้า นะครับ หลังจากบู๊สะบั้นกันใน tekken ครั้งที่ ห้า การต่อสู้ของนีน่าและแอนนาได้ไปสะดุดตาผู้กำกับภาพยนตร์คนหนึ่งเข้า ผู้กำกับว่าจ้างสองพี่น้องให้มาแสดงภาพยนตร์ของเขาหลังจากจบทัวร์นาเมนต์ tekken เมื่อถึงเวลาถ่ายทำนีน่าและแอนนาในชุดเกราะอัศวินต่อสู้กันบนปราสาทโบราณแห่งหนึ่ง หลังจากแลกดาบกันสักพัก นีน่าก็พลาดท่าล้มลงในการฟันครั้งสุดท้าย ผู้กำกับสั่ง cut ก่อนที่ทีมงานจะเข้ามาชื่นชมการแสดงของแอนนายกใหญ่ นีน่าเดินออกจากตรงนั้นเงียบๆโดยไม่พูดอะไร เมื่อนีน่าเดินออกมานอกปราสาท เธอหยิบรีโมทขึ้นมากดปุ่ม ก่อนที่ด้านบนของปราสาทจะระเบิดเป็นจุณ นีน่าเผยยิ้มพอใจและออกเดินต่อไป มาที่เนื้อเรื่องภาค หก นะครับ ใน tekken ครั้งที่ ห้า นีน่าสามารถปราบน้องสาวของเธอแอนนาได้สำเร็จ หลังจากนั้นไม่นานนีน่าถูกว่าจ้างโดย jin kazama ให้เข้ามาทำงานที่ไซบัสสึเพื่อเป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวของเขา รวมทั้งจินยังให้เธอสนับสนุนการทำงานของกองกำลัง tekken ในการยึดครองโลก หลังจากนั้นไม่นานสงครามเต็มรูปแบบของไซบัสสึและ G Corporation ได้เปิดฉากขึ้น ตามมาด้วยการประกาศเปิดการแข่งขัน tekken ครั้งที่ หก อย่างเป็นทางการ นีน่าเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์เพื่อกำจัดทุกสิ่งที่คุกคามเจ้านายคนปัจจุบันของเธอ jin kazama ตอนจบในภาค หก นะครับ ที่งานเลี้ยงฉลองชัยชนะของ mishima zaibatsu นีน่ากำลังทาลิปสติกอยู่หน้ากระจกในห้องน้ำพร้อมทั้งฮัมเพลงไปด้วยอย่างอารมณ์ดี ก่อนที่เธอจะก้มหัวหลบลูกถีบขาคู่ของแอนนาที่พุ่งมาจากด้านหลัง จนกระจกแตกกระจาย หลังจากนั้นสองพี่น้องตระกูลวิลเลียมก็เปิดฉากสู้กันในห้องน้ำหญิง อย่างรุนแรงถึงขนาดที่ว่าแรงกระแทกจากด้านใน ยังทำให้กระจกทางเดินด้านนอกห้องน้ำร้าวไปด้วย เมื่อทุกอย่างสงบลงนีน่าเดินออกจากห้องน้ำด้วยรอยยิ้ม ในขณะที่แอนนานอนหมดสภาพอยู่ในห้องน้ำและยังถูกเขียนหน้าด้วยลิปสติกของนีน่าเพื่อตอกย้ำชัยชนะ ตอนจบของนีน่าในภาค Tag Tournament สอง นะครับ ในค่ำคืนหนึ่งนีน่าเล็งปืนไรเฟิลของเธอไปที่เป้าหมายและเหนี่ยวไกเมื่อเป้าหมายถูกยิงนีน่ารีบเก็บของเพื่อถอนตัวออกจากจุดลอบสังหาร แต่ปรากฏว่ากลุ่มคนคุ้มกันของเป้าหมายที่นีน่าสังหารตามนีน่าจนทัน และเกิดการปะทะกันขึ้น เมื่อนีน่าจัดการพวกนั้นได้ทั้งหมดแอนนาได้ปรากฏตัวขึ้น พร้อมทั้งระดมยิงปืน Gatling gun จากเฮลิคอปเตอร์ใส่นีน่า นีน่าวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิตก่อนที่เธอจะหายไปในตรอกแห่งหนึ่ง แอนนาสั่งให้นักบินหานีน่าให้พบ ในขณะที่นีน่าปีนขึ้นมาบนแทงน้ำและเล็งปืนไรเฟิลของเธอไปยังเฮลิคอปเตอร์ก่อนจะเหนี่ยวไก คลิปนี้ยังไม่เปิดโหวตนะครับ เพราะผมติดทำคลิปของหวางอยู่ ก็ไปโหวตกันในคลิปถัดไปนะครับ ขออภัยในความไม่สะดวก จบไปแล้วนะครับสำหรับที่มาที่ไปของ nina williams ผมว่าบทที่นีน่าตีกับแอนนายังขายได้เรื่อยๆนะ ดูแล้วสนุกดี ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ในฐานะแม่ลูกกับสตีฟนี่ไม่รู้ว่าคนเขียนบทจะรื้อฟื้นขึ้นมาหรือเปล่า เพราะดูแล้วมันออกจะดราม่าไปหน่อย เลยดูไม่ค่อยจะน่าทำเท่าไหร่มั้งครับ เช่นเคย Subscribe ไลค์แชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปลาก่อยทุกท่าน